น้องหมามาจากไหน ซูเปอร์แมน แหมจะหมาหมด น้องหมามาจากไหน ซูเปอร์แมน <laughs> แม่อยากกินอะไร เป็นร้านนี้ฮงกี่เป่าซิง มันเป็นร้านเหมือนกับยืนกินเอาอะ อีกแล้วอีกแล้วกินอะไรตุนเนี่ย ว่าอะไร
ไป เค อีเลฟเว่น แล้วเราหา เฮทีไม่เจอไง
แล้วไง
แล้วก็เลยให้หนิงเข้าไปถามตรง information
อ่า แล้วมาว่าไง
ว่าเฮทีมันอยู่ตรงไหน มันก็ตอบมาว่า go out
ใช่คือร้านมันอยู่ข้างนอกไง
เออคือมันบอกให้เดินออกไปข้างนอก
อ๋อ
แต่มันพูดว่า go out go out go out go
จะไล่เราทำไมมัน <laughs>
ไม่แล้วหนูก็เลยได้ยินเขาพูดว่า go up หนูก็เลยถามเขาว่าให้ go up หรอ แล้วเขาก็บอกว่า go out
อ๋อโดนไล่เลย อะไรเหรอ
ปังเกียวดง
นี่มันเพนกวินนี่
ปังเกียวดง
อ่า
มาชอบตัวนี้
กำลังจะไปวัดแชกงมิวกันครับ นั่งรถไฟฟ้าเข้ามาครับ ตรงนี้เป็นแม่น้ำด้านหลัง เหมือนเคยมาอยู่ รอบสองรอบ แต่ก็ ไม่เคยนั่งรถมาหรือยังไงไม่รู้ ทุกทีนั่งรถบัสมา อ้าว ถึงแล้ว เดี๋ยวเราข้ามถนนไปก็ถึงแล้วนะครับ แม่เป็นไงเหนื่อยไหม เหนื่อยเหนื่อยแล้ว <laughs> ตรงนี้ก็ จูนก็เดินมาด้านหลังนี้ วัดกังหัน วัดกังหันลม เดินถึงแล้วครับ เดี๋ยวเรา ให้อาม่าพาไปเที่ยววัด แชกงมิว ดูร่มนี่ครับ นี่ยังเป็นคนไทยครับ ถึงหรือยัง ไหน นี่ ศูนย์จุดห้า เลย พาเที่ยววัดครับ แชกงมิว หมุนสามครั้งไอ้หมุน หมุนครั้งเดียวแล้วตีสามครั้ง อธิษฐานจิตนะ รวยทองพันล้านเนี่ยนะ ถูกปะ ปัดสิ่งไม่ดีออกไป อ่า อ่ะ อ่า ด้านหลังครับ ไหว้เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ นะครับ ขอให้โชคดีครับ เดี๋ยวจะไปวัดหวังต้าซินต่อนะครับ น่าจะ น่าจะนั่งรถ บัสไป ครบ มีรถไฟฟ้า มีรถบัส มีแท็กซี่ จบเลย โอเค พามาเที่ยววัดอะไรนะ
หวังต้าเซียน
<laughs> นี่โอเคปะ คาดหวังอะไรจากวัดนี้ไหม <laughs> กินข้าวหมูกรอบไปไหม ข้าวหน้าเป็ดเอาปะ เอามันนะ ดูเรื่องไม่โดนถ่ายรูปกันครับ ถึงแล้วครับ หวังต้าเซียนทิ้งพาไปไหนลูก หวังต้าซิน ป้าเคยมาทำบุญที่นี่นะ โอ้ มีมังกรด้วยเห็นไหม มารูปมังกรหน่อย รูปมังกร รักรูปปั้นประจำวันเกิดอ่ะ ของดีอยู่ที่รูปปั้นประจำวันเกิด นี่ปีไหนปีไหน นี่ไงนี่ไงตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ ตรงนี้ตรงนี้ อ่า รูปปั้นประจำวันเกิดอ่าตรงนี้ดี แป๊บนึงเดี๋ยวเจ๊ เราจ่ายตังค์มาแล้วเราก็จะได้ ได้ทองแท่งนะครับ <laughs> เงินจีน โอ้เฮงๆเลยนะ จบภารกิจไหว้พระสามวัดครับวันนี้ มีวัดเจ้าแม่กวนอิม แล้วก็ วัดแชกงมิว แล้วก็ที่สำคัญก็คือวัดนี่ครับ หวังต้าซิน อันนี้ทำบุญได้นะครับเวลาไปทำบุญก็ไปทำบุญที่ออฟฟิศก็จะ ง่ายขึ้น แล้วก็ตรงไปตรงมาครับก็ได้ไป
Oh my god!
นี่ทำบุญเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะหวังว่าเราจะโชคดี มีความสุข มีเงินทองมากมาย ปีที่จะถึงนี้ แล้วก็มีแต่ความร่ำรวยครับ เจอแต่สิ่งที่ดี ผ่านไปผ่านมา มาม่าก็ร่ำรวย มาขอทอง หนึ่งพัน ล้านบาท เย้ เจอกัน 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 เฮงเฮงเฮงปีนี้ครับ รวยๆครับ ครับ ติ่มซำกันกินกัน ไป นี่คือน้ำชาผสมโคตรเกาขี้ ลำไยลิ้นจี่ เห็นไหมข้างใน แล้วก็น้ำแก้ควย ให้ทายนี่คือ ซาลาเปา ว้าว อันนี้ทอฟเฟิล อืม ใช่ ทอฟเฟิล ว้าว น่ากินจัง
มีแค่นี้
ยังมีไม่ 这这个好喝，好喝，
มีแค่นี้เหรอ
谢谢你。มีอีกครับ นี่เพิ่งเริ่มต้นครับ
พีช
นี่เสี่ยวหลงเปานี่ นี่ อันนี้สั่งมาให้มากเลยนะ กินแล้วแข็งแรงเนี่ย
อะไร
มันโถลูกลูกท้อ ที่อันอะไรนะ
เซียนเซียนทอ
ที่อะไรนะ เฮ่งเจียกินอะ ท้ออะ <laughs> นี่
เซียนทอ
โอเค สวย สะบัดหน้า มาแล้วครับ อืม เราชิมทีละอันนะ อันแรกนี่จะเป็นฮักเก๋านะครับ คือมาฮ่องกงยังไงก็ต้องกินติ่มซำกันให้ได้นะครับ
ไม่เป็นไร
นี่น้ำจิ้ม
นี่ครับ
เนี่ยมันมีเนี่ย
อ๋อมีแล้วเหรอ
จะโชว์จะโชว์อยู่นี่
อืม เรากินฮักเก๋ากันนะ อืม อืม ถึงฮ่องกงแล้วครับ เรียบร้อย มีติ่มซำ นี่ขนมจีบ อืม กินขนมจีบครับ
แบบจิบกุ้ง
อร่อย
อืม ซาลาเปา อืม เอ้า มาแล้วครับ เสี่ยวลงเปา
น่ารักดีนะ แก้มเหมือนกัน
ระวังร้อนนะ
น่ารักดี
ลวกปากนะ
อร่อยไหม
ไม่ลวกปากหรือลวกมือแล้ว อืม